สวัสดีค่ะ พี่วิบูเช็คเทียนพยากรณ์นะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายวันของวันพุธที่ 22 พฤษภาคม 67 นะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่องพี่วิบูเช็คเทียนพยากรณ์กดหัวใจให้กับคลิปนี้นะคะ มีคอมเมนต์ให้กับคลิปนี้นะคะ ติดตามช่องไว้เวลาไลฟ์ดูดวงฟรีจะได้ดูดวงกันนะคะ เรามาดูดวงกันค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ คนโสดก็อาจจะ คิดถึงเรื่องการแต่งงาน นะคะ ว่า มันสมควรแก่เวลาหรือยัง บางคนก็ อยาก จัดงานแต่งงานแล้ว แต่ว่ายังไม่พร้อม แต่ว่าตอนนี้คุณยังโสดอยู่ก็ต้องรีบหา คุณอาจจะได้ คนที่ทำงานราชการนะคะ วันนี้อาจจะมีคนแบบนี้เข้ามา คนคุยนะคะ วันนี้อาจจะไม่อยากคุยต่อนะ เพราะว่าอาจจะรู้สึกคิดว่าไปต่อไม่ได้ บางคน อาจจะโดนสอบถามว่า กลับเป็นแฟนกันไหม คุยกันมาสักพักแล้ว อาจจะโดนปฏิเสธ ยังไม่พร้อมนะคะ คนมีคู่อาจจะคุยเรื่องการแต่งงาน คุยเรื่อง ชีวิตว่าจะ วางแผน แต่งงานตอนไหน วางแผนชีวิตอย่างไรนะคะ ก็ยังไม่พร้อม ก็คงต้องคุยกันบ้างว่าเมื่อไหร่ดี แล้ว พยายามไปให้ถึง คนเลิกกันยังไม่คืนดีนะคะ แต่ถ้าคุยดีๆก็มีโอกาส คนวันจันทร์นะคะ คนโสด แม่อาจจะบอกให้หาคนรวยๆ หาคนดีๆนะ วันนี้อาจจะมี ผู้หญิงอายุมากกว่าเข้ามาชอบคุณผู้ชายได้นะ ส่วนผู้หญิง วันนี้ถ้าชอบใครก็คงต้องเป็นฝ่ายเปย์ผู้ชายก่อนสักนิดหนึ่งนะคะ นะ ไปทักทายไปซื้อของฝาก เพื่อทำความรู้จัก คนคุยนะคะ วันนี้ผู้หญิงอาจจะหนักไปทาง พยายามจะดูแลผู้ชายนะ เอาอกเอาใจ ซื้อของให้ สายเปย์นะคะ บางคนอาจจะ มี เมียของคนคุยเข้ามาทักทายว่าเขาแต่งงานแล้วนะ ให้หยุดคุย คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ วันนี้คุณอาจจะได้รับ ความเมตตา จากแม่ตัวเองหรือแม่ ของแฟน บางคนวันนี้อาจจะ ท้อง นะคะสำหรับ คนที่อยากมีน้อง ก็มีโอกาสท้อง บางคน บางคนนี่ก็อาจจะเริ่มอ้วนแฟนอาจจะเริ่มบ่นได้บ้างนะคะวันนี้คุณผู้หญิงอาจจะต้องเอาอกเอาใจแฟน นิดหนึ่ง คนเลิกกันมีโอกาสคืนดีโดยเฉพาะ ผู้ชาย นะคะผู้หญิงอาจจะเป็นฝ่าย ทักทายไปง้องอนนะคะ คนวันอังคารนะคะคนโสดจะมีคนเจ้าชู้มาทักทาย เช็คดูดีๆว่ามีแฟนไหมนะคะ อาจจะมาจีบมาชอบลุกเร็วดูจริงจังคนคุยวันนี้ ก็อาจจะมีผู้ชายคนอื่นนอกจากคนที่คุยเข้ามาจีบคุณด้วยนะคะหรือคุณเองอาจจะถกเถียงกันกับคนคุยที่คุณคุยอยู่อย่างเอาเป็นเอาตายซึ่งผู้ชายอาจจะไม่ ยอมแพ้เถียงเอาชนะนะคะ แล้วก็จริงๆวันนี้ต้องระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระวังโจรฉกชิง วิ่งปล้น วิ่งราวอะไรต่างๆตัวนี้ได้ด้วยนะคะ ส่วนคนมีคู่วันนี้ให้ระวังคุณผู้ชายอาจจะ อารมณ์เสียหรือว่า เอาชนะนะคะเพราะว่าผู้ชายวันนี้นี่ก็คือสายลุย จะไม่ยอมแพ้คุยอะไรก็คือจะต้องเอา ต้องการสิ่งที่ต้องการนะคะระวังอารมณ์นิดนึง ขึ้นอยู่กับคนอารมณ์ เป็นคนอารมณ์เสียง่ายเสียน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนเลิกกันวันนี้อาจจะ คืนดีกันหรือติดต่อมาแล้วระวังอาจจะทะเลาะกัน คนวันพุธนะคะคนวันพุธคนโสด คาดหวังจะมีเนื้อคู่นะคะ ก็ทำบุญเสริมเดินทางท่องเที่ยวอาจจะเจอนะคะแต่ว่า อาจจะไม่เชิงเป็นเนื้อคู่ ที่จะ ถาวรเท่าไหร่อาจจะไม่นาน อาจจะได้ทักทายคุยกันสักพักหนึ่ง นะคนคุยวันนี้อาจจะได้ไปเที่ยวกันหรืออาจจะจบความสัมพันธ์เพราะคุยมานานแล้วไม่อยากไปต่อนะคะ คนมีคู่ อาจจะไปเที่ยวกันหรือวางแผนซื้อรถระวัง การซ่อมแซมรถในวันนี้ด้วยนะคะขับรถขับลาระวังเฉี่ยวชน บางคนอาจจะไม่อยากไปต่อเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือน เข้ากันไม่ได้ ในความ นิสัยสไตล์การใช้ชีวิตคนเลิกกันยังไม่คืนดี คนวันพฤหัสนะคะวันนี้อาจจะมีพ่อม่ายผู้ชายอายุมากเข้ามาทักทายเกี่ยวข้องมาจีบนะคะ โดยเฉพาะบางคนอาจจะแบบคุณพ่ออาจจะบ่น หาแฟนให้ดีๆ อย่าไปยุ่งกับแฟนคนอื่น อย่าไปยุ่งกับคน ที่เป็นพ่อม่ายนะ ลูกติดอะไรแบบนี้นะคนคุยวันนี้ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาจีบคุณอีกคนนึงนะ หรือคุณเองกับ อาจจะมีปัญหากับคนคุยอยู่บ้างเล็กน้อย คนมีคู่นะคะวันนี้แฟนอาจจะเอาใจ นิดนึง หรืออาจจะมากหน่อยแต่บางคนนี่ก็คืออาจจะมีปัญหาการเงินหยิบยืมคุณได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะผู้ชายอาจจะมีปัญหาการเงินมาหยิบยืมผู้หญิง คนเลิกกันไม่คืนดีนะคะ คนวันศุกร์นะคะคนโสด ต้องไปไหว้พระขอพรอยากได้คู่นะ วันนี้อาจจะมีคนเข้ามาทักทายอายุมากหน่อยหรือเป็นคน ถ้าไปเจอกันในวัด หรือไปเจอสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้นะคะ คนคุยก็วันนี้รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ดีก็ เธอเป็นผู้ใหญ่ดี รู้สึกจริงใจต่อกันคุยกันรู้สึกวันนี้แฮปปี้โดยเฉพาะถ้าพากันไปทำบุญกันเนาะวันนี้นะ เพราะวันนี้เป็นวันวิสาขะ คนมีคู่นะคะคนรักก็ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ ค่อนข้าง ดูแลใส่ใจดีวันนี้ก็รู้สึกจะแฮปปี้กันนิดหนึ่งยิ่งถ้าพากันไปทำบุญก็ยิ่งมีความสุข สดชื่นใจนะคะคนเลิกกันมีโอกาสเป็นห่วงเป็นใยติดต่อมาอาจจะคืนดี คนวันเสาร์นะคะคนโสดก็ชอบคนหน้าตาดีนะวันนี้อาจจะได้เจอ ชอบคนตลกอาจจะไปถ้าไปเที่ยวกิน อาจจะได้พบเจอส่วนคนคุยนะคะถ้าคนคุยอาจจะไม่อยากเปิดเผยว่าได้คุยกับคุณ คบกับคุณถ้าขอเป็นแฟนกันเงี้ยจะยังไม่พร้อมเป็นแฟนยังไม่พร้อมเปิดตัวนะคะคนมีคู่อาจจะทะเลาะกันบ่นกันในเรื่องของว่าไม่เปิดตัวเลยไม่โพสต์ไม่ไลค์ไม่อะไรต่างๆลงโซเชียลเลยไม่ค่อยมีความสุขบางคนอาจจะวางแผนเรื่องแต่งงานแล้วก็ยังไม่สำเร็จคุยกันเรื่องแต่งงานยังไม่พร้อมนะคะ บางคนอาจจะขอไปทำศัลยกรรม ไปรักษาสิวหรือพา ขอไปเที่ยวกลางคืนแล้วไม่ให้ไปส่วนคนเลิกกันยังไม่คืนดี จบของการทำนายวันนี้นะคะไว้มาดูกันคำทำนายของวันต่อไปค่ะ